ไวไวหมูสับต้มยำผสมกุ้งนึ่งมะนาว นี่เส้นสุกแล้วใส่เครื่องปรุงลงไปให้หมดเลยจ้า ได้มาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ได้กลิ่นหอมอันเนี้ยรสหมูสับต้มยำ อือหือ เปรี้ยวถึงใจเลย มีความเปรี้ยวเผ็ดไม่ค่อยหวาน แต่เปรี้ยวนำเลย เปรี้ยวแบบ เปรี้ยว มันก็เปรี้ยวเผ็ด คือแบบถ้ากินตอนฝนตกเนี้ยน่าจะอร่อย เออ น่าจะฟิน แต่มันแบบเปรี้ยวเลยอะ อันนี้เราให้9นะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบกินเปรี้ยวอะน่าจะไม่โอเค แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานเหมือนเราอะเราว่าน่าจะโอเคกว่า ใช่ เพราะว่ามันมีความเผ็ด มีความเปรี้ยว มีความแซ่บรสชาติใดๆ
แต่อันนี้อร่อยนะเพื่อน อันนี้อร่อยที่สุดละ อันนี้ให้เต็ม10